สวัสดีเจ้าคุณผู้ชม ช่วงนี้ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาดจะอี้ คุณผู้ชมหลาย ๆ ท่าน work from home อยู่บ้าน เนี่ยการอยู่บ้านกันอยู่แม่นก็เจ้า หลาย ๆ ท่านอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการจอดรถทิ้งไว้เมิน ๆ แล้วบ่ได้ดูแลรถ หรือบางท่านจอดรถไว้เมินบอกว่าจะดูแลรถจะใด อี พี นี้เรามีคำตอบให้คุณผู้ชมกับรายการพบช่างศาลา เดี๋ยวเราไปหาช่างเดกันเจ้า ช่างเดย์สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับพี่เนมครับ
โอ้ช่วงนี้ตามสถานการณ์เราต้องใส่หน้ากากเข้าหากันเนาะค่ะช่าง
ครับ แม่นแล้วครับ <chuckles>
ต้องบอกว่าสำหรับช่วงนี้นะคะ ก็จะมีหลาย ๆ ท่านที่ work from home ที่บ้านแต่ช่างเดย์ของเรายังประจำการอยู่ที่นี่บ่สามารถ
อืมครับ โอ้ ครับ
work from home ได้ไหมก็เจ้า
มาได้ครับต้องมาประจำการพร้อมสำหรับช่างพร้อมสำหรับการบริการให้ลูกค้าอยู่เสมอครับ
ไปไหนมาไหนก็อย่าลืมพกแอลกอฮอล์ตัวเองเนอะเจ้า
แม่นแอลกอฮอล์พกติดมือเจลติดมือเต็มนะครับแต่แอลกอฮอล์
อ๋อก็เดี๋ยวว่าเอาไว้ลงคอ
<chuckles> ล้างคอมาได้ครับ <chuckles>
บ่ได้เนาะเจ้า
ครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมขาสำหรับช่วงนี้พบช่างศาลาจะพาคุณผู้ชมมาดูแลรถ โดยเฉพาะรถของ อีซูซุของเฮาสำหรับช่วงนี้หลาย ๆ ท่านประสบปัญหาว่าบ่ได้ไปเนี่ยการ
ครับ อ่า
หรือว่าเดินทางไปต่างประเทศ แล้วบ่ได้ปิกมา
ครับ
ก็น่าจะเป็นห่วงเรื่องของรถอยู่ค่ะช่างเด
โอ้ ครับ
แล้วทีนี้รถจะต้องจอดทิ้งไว้เมิน
ครับผม
จะมีในเรื่องของการดูแลรักษาจะใดก็เจ้า
อืมครับผมจริงๆเนี่ยเราจริงๆเราเป็นคนใจรถเนาะเราก็รู้อยู่แล้วว่าเราจะไปนานแค่ไหนอย่างใดอะครับ
เจ้า
คือถ้าจอดรถทิ้งไว้นานๆเนี่ยผลที่เห็นชัดเจนเนี่ยมันมีผลก็คือหนึ่งแบตเตอรี่เห็นชัดเจนแน่นอนครับแบตเตอรี่ปกติเนี่ยเรามีการใช้งานมันจะมีการประจุไฟอย่างไปแต่ในเมื่อเราจอดรถทิ้งไว้นานๆเราบ่ค่อยได้ใช้เลยเนี่ยในระบบไฟรถยนต์เนี่ยเรามันก็มีแต่แบตเตอรี่เราบ่ได้ใช้มันก็ได้คายประจุอย่างเช่นแน่นอนแล้วระบบไฟอะป้องกันขโมยอะครับมันก็จะดึงแบตไปดึงแบตไปตลอดเลย
เจ้า
กินแบตไปไปเรื่อยๆจนมันมีประจุไฟแล้วกลับมาแจ้งกรรมคือสตาร์ทบัตติดแล้วเนาะ
อืม อืม
อย่างที่สองก็คือยางรถยนต์ในส่วนนี้สำคัญมากเหมือนกันนะครับถ้ารถจอดทิ้งไว้นานๆเนี่ยคือยางรถยนต์เนี่ยรถเขาเมื่อจอดทิ้งไว้อะยางรถยนต์สี่เส้นก็จะรับน้ำหนักต่อรถเนาะทีนี้ถ้าจอดไว้นานๆเนี่ยโครงสภาพยางของของโครงตัวยางก็จะเสื่อมสภาพเสียสภาพไปถ้ามาใช้แอมกำมันก็จะบิดเบี้ยววิ่งอย่างก็บ่ได้เต็มที่ละการก่อถนนยืดถนนก็จะบ่ค่อยดีละเนี่ยครับ
เจ้า เจ้า อืม
นอกอย่างที่สามก็จะเป็นสารหล่อลื่นของเหลวต่างๆภายในรถยนต์นะครับ
เจ้า
เพราะว่าตัวจะเป็นอาจจะเป็นน้ำมันเครื่องที่เสื่อมสภาพตามการอ่า การเวลาการใช้งานไปเนาะแล้วก็ที่สำคัญคือน้ำมันเชื้อเพลิงหมดเนี่ยเราต้องเติมให้เต็มถังไว้เนาะน้ำยาหม้อน้ำอย่างหมดเนี่ยครับระบบน้ำเนี่ยต้องเติมให้เต็มถ้าบอกอันนั้นมันจะเป็นสนิมเนี่ยครับอย่างที่สี่ถัดมาแน่นอนครับตัวรถถ้าเราจอดทิ้งไว้นานๆเนี่ยมันก็จะเป็นฝุ่นบอกว่าคราบฝนเนาะถ้าคราบโอต่างๆขี้นกขี้อย่างตกใส่รถแบบนี้แล้วก็ยางเก้าไม้เนี่ยเป็นอย่างที่เครียดมากเลยนะครับเนาะและอย่างสุดท้ายที่เห็นเห็นชัดเจนก็คือหนึ่งจะเป็นเกี่ยวกับหมู่หมู่แมลงหมู่สัตว์เนี่ยหนูเนี่ยโอ้โหถ้าหนูนี่ซ้ำให้นะครับเข้าไปทำรัง
เจ้า เจ้า โรคแป่งหางคราวก่อนนี่คือถือว่าจิตติดการหนูแม่นกว่าเจ้า
แม่นเนาะสมัยแอร์ตอนนั้นเนาะใน อี พี แล้วแล้วเนาะเนี่ยมันจะหนูก็จะไปกัดสายไฟไปทำรังอย่างในห้องในรถเฮาอย่างครับไปทำลายเนี่ยช่องแอร์อย่างในระบบรถเฮาอย่างอันนี้ยุ่งมากเลย
เจ้า เจ้า
ครับ
เบื้องต้นสำหรับคนที่ได้จอดรถทิ้งไว้ในช่วงที่บอกว่าจะเป็นช่วงโควิด หรือว่าช่วงไหนก็จ้างเตอะแต่ถ้าเกิดว่าจอดรถนานเกิน
แม่นครับ
สาม เดือนขึ้นไป
ครับ
น่าจะพบปัญหาแน่นอนแม่นก็ค่ะ
อ๋อแน่นอนครับอาจจะมีอย่างที่ผมที่ผมบอกมาเลยเนาะแต่วิธีการบำรุงรักษาเนี่ยมันก็มีการดูแลนะว่าง่ายๆนะอย่างแบตเตอรี่นี่จริงๆถ้าเรากลัวแต่แต่แบตมันจะหมดประจุเนี่ยก็คืออาจจะถอดแบตออกไปจากตัวรถเลยก็ได้แต่ก็ไปช่วยในระดับหนึ่งนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าจะให้แบตบ่หมดไฟแต่แบตเตอรี่มันก็มีแผ่นธาตุแผ่นอย่างที่มันจะไม่สามารถคลายประจุได้คือแบตในกรณีที่แบตที่มีอายุยืนนานละยาวละเมินละเนาะ
เจ้า อืม เจ้า เจ้า
สองก็คือลมยางหรือว่ายางที่ผมบอกไปเมื่อกี้เนาะถ้าจอดไว้นานๆเนี่ยเราก็ควรเติมลมยางให้มากกว่ามาตรฐานเนี่ยห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์เนาะครับและอย่างที่สำคัญก็คือถ้าอย่างไปเมินๆเนี่ยสามเดือนห้าเดือนหรือว่าอาจจะเป็นปีนานๆขึ้นไปเนี่ยแนะนำให้ยกรถรถลอยขึ้นดีกว่าบ่ให้ยางเนี่ยมันติดพื้นนะครับเพราะน้ำหนักรถเนี่ยมันจะไปกดยางให้โครงสร้างยางเสียสภาพอย่างที่ผมบอกเนาะ
อืม อือฮึ อืม
และอย่างที่สามก็คือการรักษาความสะอาดภายในตัวรถอย่างที่บ่จำเป็นตั้งในเนี่ยเราออกไปก่อนเนาะบอกว่าถึงแม้ว่าเศษอาหารอย่างหมู่ต่างๆที่เราเคยกินก้าอย่างไว้ในรถนะครับหนึ่งป้องกันการอัพละเนาะครับหมดเนี่ยครับเนาะแล้วก็จะเป็นอ่าก่อนเขาจะเก็บรถก็จะจอดรถอย่างเขาก็ทำความสะอาดรถให้สะอาดเรียบร้อยก่อนแล้วก็จอดที่ร่มเอาผ้าเข้าปกคลุมอย่างเงี้ยครับบอดีจอดพื้นต้นไม้เนาะเพราะมันจะมีการชื้นอย่างขึ้นมาแล้วทำให้รถอับเนาะแล้วก็อย่างที่ห้านี่คือบัดเดียวนี่ถ้าเป็นไปได้ก็คืออาจจะฝากคนที่ตั้งบ้านกาให้อุ่นเครื่องสัปดาห์ละเตื้อ
เจ้า เจ้า อืม เจ้า อือฮึ
ติดเครื่องทิ้งไว้ประมาณสักสิบนาทีถึงสิบห้านาทีนะครับ
บ่จำเป็นต้อง ต้องเคลื่อนย้ายรถก็ได้
จริงๆก็เคลื่อนย้ายก็ได้เนาะเพราะมันมีการทำงานของรถอย่างห้องเหมือนคนเฮาครับถ้าบ่ได้ออกกำลังกายอย่างนอนติดเตียงอยู่บ่ได้มันก็จะบ่สบายเหมือนอย่างไปเหมือนรถก็เหมือนกันเนาะและอย่างที่สุดท้ายที่ผมจะฝากไว้คือก่อนที่จะไปใช้งานเนี่ยที่รถเฮาบ่ได้ใช้นานๆเนี่ยจะให้ดีก็ถ้าบ่มั่นใจเอาเข้ามาเช็คในศูนย์ดีกว่าเพื่อความปลอดภัยแล้วเราจะได้ใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพด้วยบ่มีความกังวลของการใช้รถตัวเนาะ
เจ้า อือ ๆๆ เจ้า เจ้า
ครับแนะนำเข้ามาที่ศูนย์เฮาก็ได้ครับ
นี่ก็คือ วิธีที่ดีที่สุดคือสอบถามช่างก็ได้
ได้ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณช่างเดจัดนักนะเจ้าสำหรับเทคนิคดีๆที่มาฮือกับคุณผู้ชมในรายการพบช่างศาลา
ครับครับยินดีครับ
จะไปลืมนะเจ้า ถ้าเกิดว่าต้องการที่จะเข้าใช้บริการ หรือว่าจะต้องการเช็ครถกระบะของเฮากระบะอีซูซูต้องอีซูซุศาลาเจียงใหม่ วันนี้เบอร์โทรอยู่ตั้งรูปนี้เรียบร้อยแล้ว ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง หมายเลขเดียวที่สามารถติดต่อได้ครบทั้ง ห้า สาขา บอกว่าจะเป็นสาขาหน้าโรงเรียนปรินซ์ สาขาดอนจันทร์ สาขาสันปะตอง สาขาจอมตอง แล้วก็รวมถึงสาขาสันทรายตัวนะเจ้า ที่เดียวจบครบวงจรพร้อมบริการ และที่สำคัญที่สุดมีช่างผู้ชำนาญการนะเจ้าอะไหล่แท้ราคาย่อมเยา
ครับ
และที่สำคัญเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยรวมไปถึงสิ่งอำนวยความสะดวกให้คุณผู้ชมทางบ้านอย่างครบครัน นึกถึงกระบะอีซูซุต้องอีซูซุศาลาเชียงใหม่เจ้า วันนี้พบช่างศาลาต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ <chuckles>